ขอน้ำใจก่อนรับ
ขอร้อง
ภาระ
ขอร้อง
ใจเขาจะถูกใจใคร ก็ลายลองให้ดูกัน
สองแก้มสายลมแรมพัดผ่านมา นาฬิกาบอกเวลาย้ำเตือนว่า เวลานอน ทอดใจให้คำหนึ่งวันวันหนึ่งเคยผ่านไป
ร่างของเธอ
เธอชายด้วยดวงใจแหลกเหลวระบม คำพ่อความ
สงครามสารสาม
คำพ่อคนความยากจนใครทุกได้ พ่อก็แก่แม่ไม่สบายน้องหญิงชายไว้กำลังมัน
สังโฆความที่เธอจน สังคมรังเกียจช่วยผู้ชายระบายความเครียด สดร้อย
พันจันรัฐมนตรี
รัฐมนตรี
เป็นนวล
นาง
เป็นนางงามตู้กระจก
น้ำตาตก
หัวอกเธอล้มเหลว
จะรอดูว่าพี่จะดำ
ใครจะเป็นผู้เห็นใจ ใครจะมาคิดจริงใจ ผ่านเลยไปไม่จริงใจ